สินเชื่อเสริมพลังฐานราก 50,000 บาทของธนาคารออมสิน ใครมีสิทธิ์กู้ได้บ้าง คลิปนี้เถ้าแก่ใหม่มาสรุปให้ฟังครับ สวัสดีครับพบกับผมครับเกียรติรัตน์จินดามณีครับกับช่องเถ้าแก่ใหม่เพื่อนคู่คิดธุรกิจ SME ครับสำหรับสินเชื่อเสริมพลังฐานรากของธนาคารออมสินนะครับคนที่มีสิทธิ์กู้นะมี2ประเภทนะครับ2กลุ่มนะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่เป็นลูกค้าเดิมลูกค้าเก่าที่เคยกู้สินเชื่อฉุกเฉินนะครับ 10,000 บาทนะครับท่านสามารถที่จะยื่นกู้นะสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับได้เพิ่มนะแต่นะฮะตัวนี้ครับท่านสามารถจะกู้ได้สูงสุดนะไม่เกินรายละ 20,000 บาทนะเพราะครับถ้าท่านเคยกู้ผ่านแล้วของโครงการสินเชื่อ ฉุกเฉินนะครับท่านก็สามารถจะยื่นกู้ผ่านแอป mymo นะครับครั้งนี้ท่านจะมีสิทธิ์กู้ได้สูงสุด 20,000 บาทนะครับกรณีที่เป็นลูกค้าเดิมเนาะกรณีที่เป็นลูกค้าใหม่ครับท่านสามารถยื่นกู้สูงสุดได้ 50,000 บาทนะครับสำหรับคุณสมบัติของคนที่จะยื่นกู้ใหม่นะครับของโครงการสินเชื่อเสริมพลังฐานรากเนี่ยหนึ่งนะฮะเป็นลูกค้าสินเชื่อของธนาคารออมสินหรือปิดบัญชีมาแล้วไม่เกิน3ปีนะครับ2ครับเป็นผู้ประกอบการรายย่อยนะฮะผู้ประกอบอาชีพอิสระเช่นพ่อค้าแม่ค้างานด้านบริการต่างๆนะฮะอายุ 20 ปีขึ้นไปนะครับและรวมอายุของผู้กู้เนี่ยไม่เกิน 70 ปีนะครับ3ครับอาจจะเป็นผู้ที่มีรายได้ประจำนะครับเป็นมนุษย์เงินเดือนเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างหน่วยงานเอกชนที่ได้เงินเดือนนะอายุ 20 ปีขึ้นไปครับรวมอายุของผู้กู้กับระยะเวลาในการขอยื่นกู้เนี่ยต้องไม่เกิน 60 ปีนะครับ4ครับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในระลอกใหม่นะฮะ5ครับท่านต้องมีถิ่นฐานที่อยู่ติดต่อได้แน่นอนนะครับมีเบอร์โทรต่างๆนะครับ6ครับท่านไม่เป็นลูกจ้างนะครับหรือพนักงานของธนาคารออมสินนะครับรวมถึงได้รับเงินเดือนนะหรือรายได้จากหน่วยงานของรัฐหรือรัฐวิสาหกิจถ้าคุณสมบัติของท่านตรงทั้ง6ข้อนะครับท่านก็มีสิทธิ์ยื่นกู้ได้นะครับผ่านแอปพลิเคชันตัว mymo นะวันครับสิ่งแรกที่ท่านต้องทำก็คือดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ติดตั้งแอปพลิเคชันตัว mymo ลงไปก่อนนะวิธีการติดตั้งนะครับท่านสามารถดูได้จากคลิปด้านบนนี้เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมสรุปเพิ่มเติมให้สำหรับเงื่อนไขนะของสินเชื่อเสริมพลังฐานรากเงื่อนไขมีอะไรยังไงบ้างนะครับสำหรับเงื่อนไขของสินเชื่อเสริมพลังฐานรากนะครับเป็นสินเชื่อเพื่อการดำรงชีพนะครับหรือเพื่อลงทุนหรือหมุนเวียนในกิจการนะซึ่งเป็นโครงการสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำนะครับไม่ต้องมีบุคคลค้ำประกันหรือหลักทรัพย์ค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะครับ วงเงินกู้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 50,000 บาทนะฮะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.35% นะครับเป็น flat rate นะครับกรณีที่ท่านผิดนัดชำระหนี้นะครับให้คิดเพิ่มอีก 0.5% ต่อเดือนนะครับของเงินต้นที่ถึงกำหนดชำระนะฮะข้อที่3ครับการชำระเงินต้นและเงินดอกเบี้ยนะครับเป็นลักษณะของรายเดือนสูงสุดไม่เกิน3ปีนะครับหรือ30งวดนะระยะเวลาในการปลอดชำระหนี้เนี่ยอยู่ที่6เดือนแรกนะครับทั้งต้นและดอกเพราะฉะนั้น6เดือนแรกไม่ต้องชำระต้นและดอกข้อที่4ครับไม่ต้องค้ำประกันใดๆทั้งสิ้นนะฮะข้อที่5ครับต้องชำระหนี้ด้วยการหักบัญชีธนาคารของออมสินเพราะท่านก็ต้องไปเปิดบัญชีกับธนาคารออมสินด้วยนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อถึงวันกำหนดชำระนะครับท่านก็ต้องมีเงินอยู่ในบัญชีทางธนาคารก็จะมาหักในบัญชีที่เรานำไปฝากไว้นะครับถ้าไม่มีเงินฝากก็จะคิดดอกเบี้ยเพิ่มนะครับสำหรับการลงทะเบียนครั้งใหม่นะครับก็เริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึง30มิถุนายน64นะครับหรือจนกว่าวงเงินสินเชื่อตรงนี้จะหมดนะครับ วันครับท่านที่กำลังจะขอยื่นกู้นะฮะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าใหม่นะครับกู้ได้ 50,000 บาทหรือท่านที่เคยกู้แล้วนะครับแล้วผ่านแล้วนะจะกู้เพิ่มนำไปใช้เพิ่มก็สามารถกู้ผ่านและดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันตัว mymo ได้เลยนะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ท่านนะฮะอย่าลืมนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งช่องเถ้าแก่ใหม่ไว้นะครับรวมถึงแชร์บอกต่อเพื่อนๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดอัปเดตข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการทำธุรกิจโอกาสในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้รวมถึงการเข้าถึงแหล่งเงินทุนใหม่ๆจากทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ